ทำไมคนไทยถึงไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกรู้ไหมว่าไทยเป็นประเทศที่มีการใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก และล่าสุดก็เพิ่งยกระดับบทลงโทษกฎหมายหมวกกันน็อกให้แรงขึ้น จากแต่ก่อนปรับ สี่ร้อย บาทเป็น สองพัน บาท ซึ่งเริ่มใช้ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา นี่ก็เกือบครบ หนึ่ง เดือนพอดีตั้งแต่เริ่มใช้ ซึ่งเราก็เห็นคนใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะ แต่ก็คิดว่าใส่กันเยอะขึ้นแล้ว แล้วอัตราคนเสียชีวิตจากการไม่ใส่หมวกกันน็อกในปี หกสิบหก เนี่ยมีถึง แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงและความรุนแรงที่ศีรษะลงได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่ใช้ความเร็วไม่สูง อย่างเวียดนามที่เราเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันโหดๆแต่ก่อนก็มีอัตราเสียชีวิตจากการขี่มอเตอร์ไซค์สูงมาก มีคนสวมหมวกกันน็อกไม่ถึงหนึ่งในสามเพราะกฎหมายอ่อน จนในปี สองพันเจ็ด เนี่ยแหละถึงมีการผลักดันกฎหมายว่าด้วยการสวมหมวกกันน็อกหรือมติ อาร์ สามสิบสอง ขึ้นมาพร้อมกับวันหมวกกันน็อกเป็นครั้งแรก ซึ่งบังคับให้ทุกคนสวมหมวกแม้แต่ในพื้นที่ชนบท และปรับโหดขึ้น สิบ เท่าเป็นประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน ดอง หรือ สิบสองถึงสองร้อยห้าสิบ บาทบ้านเรา ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำบ้านเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้า บาทต่อวัน คือค่าปรับแพงกว่าราคาหมวกกันน็อกบางรุ่นอีกอะจนในปี สองพันสิบเอ็ด เวียดนามมีคนสวมหมวกกันน็อกบนถนนสูงขึ้นถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จากตอนแรกแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่ะแล้วพอไทยเรากฎหมายเริ่มโหดขึ้นแล้วหากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และถ้าคนซ้อนไม่สวมด้วยก็จะปรับคนขับเป็น สี่พัน บาทจุกๆ วันก่อนแจมเรียกรถมาเขาก็ยื่นหมวกให้อัตโนมัติเลยนะ นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าบ้านเมืองจะเป็นระเบียบขึ้นได้ถ้ากฎหมายเอาจริงเอาจังมากขึ้นแบบนี้ เราทุกคนเห็นด้วยไหมที่เขาปรับแต่คนขับไม่ปรับคนซ้อนที่ไม่ยอมใส่หมวกบ้าง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย